Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็เข้ามาสู่ช่วงนะครับสิ้นเดือนสุดท้ายนะครับเราก็ได้เห็นตลาดเนี่ยว่าก่อนหน้านี้นะครับมันเขียวมานะครับอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วว่ามันไม่มีทางนะครับหรือว่ามันก็จงใจที่จะไม่อยากให้คนได้ที่จะเก็บของถูกๆเนาะคือก่อนหน้านี้ครับมันแดงลงไปคือแบบแดงมากเลยนะคือสำหรับใครที่ได้เห็นนะครับ Bitcoin ลบลงไปแบบ ก็ถือว่า 3% 5% แล้วก็เอาคอยอื่นอีกเนาะแต่ว่ามีการดีดกลับขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ถือว่าแดงอยู่ไหมก็ยังคงนะครับไม่ได้ไปไหนนะแต่ว่านะครับมันเป็นการแดงเพียงแค่กำไรเท่านั้นก็ถือว่าจังหวะจุ่มก่อนหน้านี้อาจที่จะไม่ได้เป็นช่วงของ final คือว่าสิ้นเดือนเนาะก็เลยยังไม่มีอะไรคนอาจจะยังไม่มีเงินเก็บกันอะไรแบบนี้นะครับโอ้อันนี้ก็ถือว่าบางทีอาจจะต้องมีเงินสำรองเอาไว้หรือว่ากระสุนสำรองเอาไว้แบบว่าไว้ชูดไปตอนที่มันร่วงลงมาแบบนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่า เราได้จังหวะนั้นมาแล้วปลายเดือนเราอาจที่จะไม่ต้องซื้อก็ได้ก็เก็บเงินนั้นเอามาแทนที่เงินที่เราชูดไปก่อนหน้านี้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว หุ้นที่ทำเกี่ยวกับคริปโตนะครับเจ้าตัว Bitcoin ETF Ethereum ETF นะครับก็ยังคงนะครับมีความบวกบวกอยู่นะก็แสดงว่านะครับมีเงินไหลเข้ามาอยู่โดยถึงแม้ว่า Bitcoin จะมีความบวกซักนะครับเล็กน้อย ไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่ว่าในช่วงของตัวสัญญาณแบบ time frame เล็กเนี่ยมีความติดลบลงไปแล้ว 0.23% Ethereum ก็เช่นกันนะครับ time frame ใหญ่เนี่ยถึงแม้ว่านะครับจะยังมีการติดบวกอยู่แต่ time frame เล็กเนี่ยลบลงไปแล้วนะครับ 0.53 ประมาณนี้นะครับก็ถือว่านะมันเป็นช่วงจังหวะที่เขาอาจจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายกันสักหน่อยหนึ่งพักกันสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนนี้มีการบวกขึ้นมาโดยเฉพาะ Ethereum เนาะ แล้วก็นะครับพอพูดถึงเม็ดเงินที่มันไหลเข้ามานะครับตอนนี้เราคงจะได้รู้แล้วครับว่าสถาบันต่างๆรวมถึงกองทุนต่างๆเนี่ยเริ่มนะครับแย้มๆแล้วก็เย็บๆออกมาว่านะครับจะมีการนำ stablecoin เอามาใช้เนาะซึ่งหมายความว่านะครับเม็ดเงินจะไหลเข้าสู่โลกของคริปโตมากขึ้นจากนะครับกฎระเบียบที่มันชัดเจนกฎหมายที่ออกมาจากฝั่งอเมริการวมถึงว่านะครับกลตอนุญาตให้บริษัทต่างๆนะครับสามารถที่จะซื้อถือครองไอ้พวกคริปโตอะไรพวกนี้ได้แล้วถูกไหมครับล่าสุดเลยเนี่ยยักษ์ใหญ่ด้านการเงินนะครับอย่างตัว Interactive Broker เนาะเขาก็ได้มีการพิจารณานะครับขออนุมัตินะครับหรือขออนุญาตให้มีการนะครับระดมทุนสกุลเงินดิจิตอลเสถียรหรือว่าเจ้าตัว Stablecoin นะ สำหรับนะครับบัญชีนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้นะก็โอเคคือเขากำลังจะกระโดดเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ Stablecoin เนี่ยสามารถที่จะ ทำงานหรือว่าซื้อขายในส่วนตัวหลักทรัพย์อะไรแบบนี้ได้ แต่นั่นนะครับมันเป็นเพียงแค่อนาคตเท่านั้น เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีการเย็บออกมาแบบนี้ แต่เขาก็ยังบอกว่าเออมันก็ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายอยู่นะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่นะครับ แต่เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะนำเสนอ stablecoin ให้กับลูกค้าเนี่ยได้อย่างไรแล้วก็รูปแบบใดเนาะอันนี้คือยังไม่ได้เบียดมีการอะไรแบบมาแบบนั้นแต่เพียงแค่ว่าเป็นไอเดียหรือว่าเป็นแนวคิดเนาะก็หมายความว่านะครับแนวโน้มสำหรับคนที่ไม่ชอบ Bitcoin สำหรับคนที่ไม่เคยกล้าเข้ามาเล่น Bitcoin ตอนนี้บริษัทเหล่านี้นะครับถึงแม้ว่าจะยังแบบไม่ได้เข้ามาเต็มตัว แต่ว่ามีความคิดเปลี่ยนไปนะครับหรือว่ามีความสนใจเข้ามาในโลกของคริปโต หมายความว่าตอนนี้นะครับเข็มมันกำลังเบนไปทางเดียวกันเนาะที่บอกว่าอนาคตเนี่ยผู้คนจะยอมรับในส่วนตัวคริปโตแล้วก็ Bitcoin มากขึ้น ซึ่งตอนนั้นนะครับทันทีที่คนเข้ามานะเม็ดเงินอะไรเข้ามามหาศาล Bitcoin คริปโตก็จะราคาสูงไป ต่อให้เป็นเหรียญที่แบบไม่ได้มีศักยภาพอะไรมาก แต่ถ้าเกิดว่าเวลานานถึงแม้พื้นฐานดีอะไรเนาะก็อาจที่จะนะขยับขึ้นไปนะครับได้เป็นหลักร้อยหลักพันเปอร์เซ็นต์ได้ ถ้าเกิดว่าในส่วนตัวตลาด Market Cap มันขยายใหญ่ขึ้นเนาะอาหารนี้ก็ถือว่าขึ้นอยู่กับว่าใครถือได้นานกว่ากันนะครับแต่ว่าความสนใจของบริษัทต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าแนวโน้มเป็นในทางที่บวกนะ แล้วก็นะครับตอนนี้ Ethereum เนี่ยขยับขึ้นมานะครับหลายๆคนก็คงจะเจอในส่วนตัวข่าวกราว Ethereum เนาะว่ามันจะไปประมาณสัก 60,000 70,000 หรือแสนอะไรแบบนี้นะครับอาหารนั้นก็เป็นอนาคตเนาะทีนี้ครับนะครับบริษัทวิจัยนะหรือว่าที่ปรึกษาของตัวนะครับ Bittime เนาะก็นะครับที่ได้มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เขาก็ได้มีการประเมินมูลค่าของ Ethereum มาไว้เนี่ยคร่าวๆนะครับประมาณสัก 60,000นะดอลลาร์นะครับต่อเหรียญนะโอ้อันนี้เหมือนกับ Bitcoin ในยุคของปี 2000 นะครับ 20 21 คือโควิด 19 ยุคนั้นแหละ คือเป็นประมาณที่ว่ามันขึ้นมา all time high อะไรแบบนี้เนาะคือในรอบของ cycle นั้น ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้นะครับก็เป็นไปได้นะที่มันจะไปขนาดนั้นได้นะครับในส่วนตัว Utility ที่มันเกิดขึ้นบน Ethereum จริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับต้องเป็นระยะเวลาที่นานด้วยไม่ใช่ว่าปุบปับวันนี้พรุ่งนี้ถึงจะไปถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่า Ethereum เนี่ยตอนนี้สัดส่วนคือประมาณสักเป็นหลักพันถูกไหมครับกับ Bitcoin หลักแสนถูกไหมรอบหน้านะครับ Ethereum อาจจะไปในส่วนของตัวหลักหมื่นนะครับ Bitcoin อาจจะต้องดูเป็นหลักล้านแล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเทียบปัญญาตยังแบบนี้ก็ประมาณนั้นถูกไหมครับและที่สำคัญก็ต้องบอกเลยครับว่า volume นะครับในส่วนตัวการเทรด Ethereum เนี่ยก็ถือว่าแซง Bitcoin ไปนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีเลยนะเพราะว่าท่ามกลางในส่วนตัวเอาคอยที่มันแบบกำลังบูมๆขึ้นมาอะไรแบบนี้ด้วยนะครับถือได้ครับว่า Ethereum เนี่ยทำได้ดีนะที่ดึงดูดเม็ดเงินสถาบันเอ่ยนะครับดึงดูดเม็ดเงินจากนักลงทุนรายเล็กรายน้อยเอ่ยเลยทำให้ปริมาณการเทรดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากนะครับก็เหมือนกับที่เราพูดถึงทุกครั้งนะครับวัฏจักรเนาะอันนี้ก็คิดว่าถ้าเกิดพูดไปเยอะเดี๋ยวเพื่อนๆก็คงที่จะว่าพูดหลายรอบเนาะคือมันจะมีในส่วนตัว Bitcoin Ethereum Big Cap นะครับ Altcoin แล้วก็ไป Meme Coin อะไรแบบนี้ถูกไหมครับอันนี้ขอทวนนิดนึงนะซึ่งนะครับมันก็จะมีการทำวนเงินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะไป Bitcoin ไป Ethereum ไป Altcoin วนแบบนี้ไปนะเป็นวัฏจักรของเขาจังหวะนี้นะครับก็เป็นจังหวะของ Ethereum เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ Bitcoin ขึ้นไป Ethereum ขึ้นไปต่อจากนี้ก็จะกลายเป็นในส่วนของตัว Altcoin เอง รวมถึงนะครับ Standard Chartered พวกนี้นะครับที่เขาได้คาดการณ์ Ethereum ไว้แบบสุดกาวเนาะในก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเขาก็ยังนะครับมีการถือครองอุปทานของ Ethereum เนี่ยเอามาไว้ด้วย ซึ่งมันก็มีปริมาณเยอะคือ Standard Chartered นะครับเขาเนี่ยบอกว่ามีการถือนะครับในส่วนตัว Ethereum เนี่ยแซงหน้า Bitcoin ก็แสดงว่านะเขาบอกว่าเขาเนี่ยถือ Bitcoin น้อยกว่า Ethereum นะครับหรือว่าหลังจากนี้ Ethereum จะมาจริงๆแล้วไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่านะครับบริษัท Standard Chartered เนี่ยเขาก็ได้กล่าวว่านะครับบริษัทคลัง Ethereum เนี่ยอาจที่จะซื้อนะครับ Ethereum 10% นะครับของ Ethereum ทั้งหมดโอ้โห จะจัดเป็น 10% เลยเหรอถ้าเกิดว่าเป็นขนาดนั้นนะคือเลยก็ว่าหลายๆคนคงที่จะชอบใจ Ethereum ก็น่าที่จะพุ่งกระฉูดไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ และไม่ใช่แค่ Ethereum เท่านั้นนะครับที่น่าจับตานะครับก็ยังมี Bitcoin อีกเช่นกันเนาะเพราะว่าเพิ่งมีคนเนี่ยนะครับจ่ายเงินแบบหนักๆซื้อ Bitcoin เข้าไปนะครับมูลค่าประมาณสัก 416 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เขารู้อะไรหรือเปล่านะครับอะไรทำให้เขาเนี่ยลงทุนมากขนาดนั้นเนาะ ก็ไม้แรกจัดไป 3,000 BTC นะครับแล้วก็ตามมาด้วย 130 แล้วก็ตามมาด้วย 116 เนาะ หรือว่านะครับจะเป็นปลาวาฬตัวใหญ่อ่ะก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงครับการเก็บเข้ามาของเขารอบนี้เขาอาจจะรู้อะไรที่เราไม่รู้ก็เป็นได้หรือว่ามันเป็นเพียงแค่การเก็บนะครับเอาไว้สำหรับส่วนตัวโคเลตอะไรแบบนี้เฉยๆแบบเก็บระยะยาวเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีในส่วนตัวคาซัคสถานนะครับก็วางแผนนะครับสำหรับนะครับการสร้างสำรองสกุลเงินดิจิตอลนะครับโดยรัฐเนาะแล้วก็ใช้นะครับในส่วนตัวสินทรัพย์ที่ถูกยึดแล้วก็รายได้จากการขุดก็คือมี 2 ทางนะคือว่ามี 2 ส่วนก็คือตัวที่ยึดได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวที่ขุดได้ด้วยนะครับโดยนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากโมเดลความมั่นคงของรัฐนะอย่างตัวนอร์เวย์แล้วก็สหรัฐอเมริกาก็คือว่าโอเคนะครับประเทศเหล่านี้เขาบอกว่าคราวเดียวเขาเนี่ยจะใช้โมเดลเดียวกันนะกับในส่วนตัวนอร์เวย์แล้วก็อเมริกานะคือกับ คลังสำรอง Bitcoin หรือว่าคลังสำรองคริปโตเนาะเพื่อที่จะมาต่อสู้กับสิ่งตัวสภาวะเงินเฟ้อหรือนะครับรักษามูลค่าหรือนะครับเป็นคลังสำรองในอนาคตนั่นเองครับ อันนี้ก็ไม่ใช่แค่ทองคำเท่านั้นแล้วนะครับ Bitcoin ก็มีมูลค่าที่จะมีคุณสมบัติจะทำแบบนั้นไม่ต่างกันนะครับอยู่ที่นะครับว่าใครจะกระโดดเข้ามาได้ก่อนนั่นเองครับเหมือนที่หลายคนก็บอกเนาะซีซี่หรือว่าเราบอกว่าไม่มีใครอยากเป็นคนสุดท้ายในรอบเกมนี้หรอกนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นก็คงจะเป็นแค่นะครับในส่วนของตัวสภาพคล่องให้คนอื่นนะเนาะ แล้วก็พาไปอัปเดตที่นะครับในส่วนตัวปั๊มฟันกันก่อนเนาะซึ่งเขาก็เป็นในส่วนตัวโปรแกรมนะครับหรือว่าปั๊ม ICO เนาะที่หลังจากที่มีการเปิดตัวขึ้นมาก็ราคาร่วงไปนะครับจาก ICO เนาะก็ถือว่านะครับทำนะครับในส่วนตัวรายได้ต่ำสุดในรอบ 10 เดือนเลยนะซึ่งอันนี้นะครับหลายคนคงจะรู้แล้วนะครับว่าการที่เข้าไป ICO ก็ไม่ได้หมายความว่านะครับจะได้กำไรเสมอไป ซึ่งเชื่อเลยครับว่าหลายคนคงที่จะไม่ได้เข้าไปเนาะเพราะว่าเรารู้แล้วครับว่าเหรียญที่เกิดมาใหม่ๆเนี่ยรอบแรกๆนะครับอาจที่จะดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นคือทุกคนเนี่ยพอเข้าไปพอมีความร้อนแรงมากๆครับอย่างเช่นเปิดในกระดานไหนเนี่ย ICO ก็เต็มเปิดในกระดานไหน ICO ก็เต็มนะคิดว่าพอเปิดตัวขึ้นมานะครับมันน่าจะมีการทิ้งดิ่งของเจ้ามือที่เข้าไปก่อนนี่ถึงแม้ก็สุดท้ายไม่พลาดตามนั้นจริงๆเนาะและนะครับถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเรามองแบบนี้นะครับเราอาจจะรอจังหวะนี้ก็ได้ ที่นะครับไม่ว่าข่าวสำนักไหนก็เริ่มออกแล้วว่า Pump Fun ร่วงดิ่งร่วงดิ่งร่วงดิ่งถ้าเกิดว่าตัวนี้นะครับพื้นฐานมันดีเดี๋ยวมันก็สามารถกลับขึ้นมาได้เอง เพราะว่ามันก็เหมือนกับ Radiant นะครับ Uniswap ถูกไหมครับ Pancake Swap นะครับแต่ว่ามันคือในส่วนตัว SOL เนาะที่เป็น Pump Fun ก็เหมือนกับ Jupiter Raydium อะไรแบบนี้นะอ่ะอันนี้ครับถ้าเกิดว่าในอนาคตเราคิดว่าวัฏจักรหน้ารอบหน้า cycle หน้าเนี่ยเหรียญมีมก็ยังคงอยู่ในโลกของคริปโตต่อไปและ SOL จะเป็นผู้นำในส่วนตัวเหรียญมีมอีกแล้ว Pump Fun ก็จะเป็นตัวนะครับที่ทำเหรียญมีมต่างๆ ที่แบบแรงๆขึ้นมาที่เราไม่ได้ยินชื่อว่าสร้างคนลงทุนพันสองพันก็เป็นเศรษฐีล้าน2ล้าน10ล้าน20ล้านเนี่ยก็มาจากตัวนี้ถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยมันจะมาจริงๆนะครับในรอบหน้าอาจจะต้องหาจังหวะเข้าในส่วนของตัว cycle นี้ที่มันจบหรือจังหวะที่คิดว่ามันต่ำที่สุดของแต่ละคนเนาะรอที่จะนะครับเก็บแล้วก็รอไปดูอีกรอบถัดไปเพราะว่าเหรียญมีมยังไง มันก็ยังคงอยู่ในโลกของคริปโตแหละและการที่จะสร้างเหรียญมีมจะทำการซื้อขายมันก็ต้องผ่านแพลตฟอร์มพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนะ Bonk burn นะก็ มีการเผาแล้วก็ burn โทเค็นไปแล้วประมาณสัก 500,000 ล้าน Bonk 500,000 500,000 ล้าน Bonk นะครับมูลค่า 18 ล้านนะครับผ่านจากตัว Bonk Fund เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับคือเจ้าเหรียญ Bonk เรารู้อยู่แล้วครับว่าเกิดบน Solana เนาะซึ่งตอนนี้นะครับก็ถือว่ามาแรงจริงๆนะครับก่อนหน้านี้เขาบวกขึ้นมานะครับและตอนนี้มีโปรแกรมการ burn ออกไปอีกก็คิดว่าเพื่อต้องการลดอุปทานเนาะซึ่งนะครับก่อนหน้านี้นะครับไม่มีใครเนี่ยคาดคิดเลยว่า Bonk จะทำแบบนี้ เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่สามารถที่จะไปได้มันไปได้แค่นี้แหละนะครับคือมันหมดแค่นี้จริงๆคือการเผาก็จะไม่ช่วยถูกไหมครับแต่สุดท้ายนะไม่รู้ว่าอะไรโดนใจนะครับทำให้ Bonk เนี่ยเผาตัวเองไปได้มากขนาดนี้ ซึ่งไม่เคยมีใครคาดคิดแล้วก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรมาเลยเหมือนกับจู่ๆนะครับพอมันคิดจะบูมมันก็บูมขึ้นมาณทันที อันนี้อาจที่จะนะครับนำไปสู่หนึ่งตัวหลายๆเหรียญเนาะที่เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะไปหรอก มันไม่น่าจะเผาแรงๆหรอก มันไม่น่าจะตุ้มหรอกนะครับ ก็มาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยครับ อาจจะดูมองดูตอนนี้นะเปเป้นะครับโฟกินะครับ หรืออาจจะไปในส่วนของตัวดูหน้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับถ้าจู่มันมาปุ๊บมันก็มาเลยโดยที่ไม่มีสัญญาณอะไรบอกเนาะแล้วมาที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับ ในวันที่ 28ในก็มีเงินไหลเข้ามาที่ BlackRock นะครับ 174 147 ล้านนะครับ แล้วก็มีการไหลออกไปนะครับ จากในส่วนของตัวARK นะครับประมาณสัก 17 ล้านนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับ BitWise 14 ล้าน Grayscale ซื้อเข้ามาที่ 11 ล้าน เลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาที่นะครับ 157.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอ้นะครับตกใจเลยนะครับสำหรับ Ethereum ก็ยังคงทำได้ดีอยู่นะครับเม็ดเงินกำลังจะไหลเข้ามาแบบต่อเนื่องเรื่อยๆเขาเนี่ยจะไหลเข้านะครับแบบทั้งเดือนแบบว่าไม่มีแดงหรือว่าแบบคือเล่นยาวเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจาก BlackRock นะครับ132 ล้านนะครับมีขายออกไปบ้างนะครับจากในส่วนของตัวนะ Fidelity นะครับ49 ล้าน แล้วก็จากตัว Grayscale เนี่ยประมาณสัก 17 ล้านนะครับแต่โดยรวมแล้วไม่เงินไหลเข้ามาที่ 65.2 ล้านอ่ะก็ขอให้นะ ขอให้เห็น Ethereum นะครับทำลายสถิติสักหน่อยนะคือนะฮะสิ้นเดือนนี้นะครับไหลเข้ามาเนี่ยสักพันล้านได้ไหมอ่ะประมาณนี้ก็ถือว่าแหมไม่รู้จะถึงหรือเปล่าขอแค่มีเม็ดเงินไหลเข้ามาก็โอเคแล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ